สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูพระงั่งพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เศียรแหลมนะครับ พิมพ์ที่ สี่สิบห้า นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำเช่นเคยนะครับ ทุกวันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ทำงานนะครับ ก็เลยมานั่งเล่นๆนะครับ ก็วันนี้ได้พกมาสองตนนะครับ ก็เลย ไม่มีอะไรทำจริงเลยเอามาเปรียบเทียบดูนะครับ ว่าความสวยนะครับ เป็นยังไงนะครับ พุทธคุณท่านก็โดดเด่นนะครับ ในด้านเมตตามหานิยมนะครับ ใครได้พกพานี่ก็รู้สึกได้นะครับ ถึงความโดดเด่นนะครับ นะครับ เนื้อดินนะครับ ออกสีดำนะครับ มีแร่เหล็กไหลอยู่ด้วยนะครับ เห็นบางบางท่านก็สังเกตให้ดีนะครับ จะมี เม็ดดำๆนะครับ เม็ดดำๆแต่เม็ดทองทองยังไม่ใช่นะครับ ตอนนั้นเป็น แร่ ของ ทองเหลืองอยู่นะครับ นะครับ ตัวนี้เนื้อเนื้อถูกการใช้งานมานิดหน่อยนะครับ ก็เลยมาอยู่ประเภทนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับที่จุดจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ การประกบพิมพ์นะครับ นี่นะครับที่บอกว่าดู การประกบพิมพ์นี้แบบนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ประกบพิมพ์แล้ว เอ่อ เห็นการประกบพิมพ์ไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับ จุดตรงอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ดูได้ง่ายนะครับ ที่ส่วนมากผมจะชอบดูตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นการแบบนี้ นี่ก็เป็นการแต่งนะครับ นิดหน่อยนะครับ